สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบจักรยานราคาน่าถีบนะครับ ช่วงนี้มีรถรุ่นใหม่ๆทยอยเข้ามาเยอะเลย และวันนี้จะเป็นถึงคิวของ MEADOW นะครับ MEADOW เป็นจักรยานแบรนด์ดังของบริษัทราชาจักรยานนะครับ เป็นโรงงานไทย โรงงานอยู่สมุทรปราการแค่นี้ทำรถดังๆหลายยี่ห้อ Optima เนี่ยรถแข่งก็มาจากโรงงานราชาจักรยาน MEADOW ก็จะเป็นแบรนด์แบบแบรนด์ในราคาประหยัดหน่อยของโรงงานราชาจักรยานถ้าเป็นตัวแข่งขันเนี่ยทีมแข่งก็ต้องเป็น Optima วันนี้จะมาในรุ่นของ MEADOW นะครับรุ่น P หนึ่งร้อย MEADOW รุ่น P หนึ่งร้อย นะครับเป็นจักรยานเฟรมอลูมิเนียมอลลอยเกียร์ Shimano ยี่สิบเอ็ด speed Shimano ยี่สิบเอ็ด speed ร้อยยี่สิบหกจุดห้า ขนาดของแฮนด์เนี่ยนะครับเห็นไหมยี่สิบหกจุดห้าเนี่ยก็คือถ้าเทียบกับตัวตัวร่างกายของผมเนี่ย นะครับมันจะไม่กว้างมากนะครับมันก็จะ เลยจากหัวไหล่มานิดนึงนะครับเป็นรถที่ ขี่ง่ายควบคุมง่ายนะครับเลาะรถยี่สิบหกนิ้วนะถ้าเกิดใครเริ่มต้นนะครับหรือ คนที่สูงไม่มากเนี่ย นะครับ ยี่สิบหกจุดห้า ก็โอเคเลยนะครับ ผู้หญิงหรือเด็กโตเนี่ย นะครับ หรือผู้ใหญ่อย่างผมสูงเกือบร้อยแปดสิบเนี่ยก็โอเคนะ รถที่ผมใช้เป็นประจำอยู่ก็คือร้อยยี่สิบหกเหมือนกัน นะครับ คันนี้ วิธีการใช้เกียร์นะครับอ่ะเพราะว่ามันเป็น ตัวเริ่มต้นนะครับดูนะครับดูเกียร์นะ อันนี้นะ เราดึงมานะครับเร่งความเร็ว นะครับและข้างล่างเนี่ยนะครับระวังมือนะนิ้วโป้งนะครับกดลงไป แป๊กนะครับอันนี้ลดความเร็ว นะครับกดไปลดความเร็วนะครับ แล้วก็นิ้วชี้นะครับเร่งความเร็ว เร่ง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 ลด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 เบรกอ่านะครับเบรกอยู่ตรงนี้อยู่ในที่เดียวกัน นะครับ มาดูโช้คนะครับตัวนี้โช้คเจ๋งมากเลย นะครับ เป็นของ Suntour ด้วย เอ็กซ์ ซี Suntour นะครับ ล็อกได้ เห็นไหมครับล็อกได้ ล็อกได้มันดียังไงนะครับโช้คล็อกได้เนี่ย นะครับอ่ะถอยไปครับถอยไปอ่า ตามหลักฟิสิกส์นะครับตามหลักฟิสิกส์นะเราคุณขี่จักรยานเนี่ยนะครับเราคุณขี่จักรยานนะแรงนะมันถูกส่งไปด้านหน้านะถูกส่งไปด้านหน้านะ บางครั้งเวลาขี่นะครับมันไม่มันไปด้านหน้าเดียวคุณเห็นโช้คไหม เห็นไหมครับเวลามันยุบอ่ะในขณะที่คุณขี่อยู่ถ้าเกิดมันยุบปุ๊บนะ มันจะสูญเสียแรงที่ส่งไปด้านหน้านะนอกจากส่งปุ๊บมันลงไปที่พื้นด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณขี่บนพื้นเรียบๆนะครับเหมือนพื้นพื้นปูนที่เรากำลังรีวิวอยู่เนี่ย นะครับ คุณหมุนล็อกเลย หมุนตรงนี้นะนะครับ จากเดิมมันปลดล็อกอยู่นะคุณหมุนมาล็อกนะ ล็อกนะครับ ล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะกดไม่ลง นะครับในพื้นเรียบๆเนี่ยซึ่งคุณไม่ต้องการ ลดแรงสั่นสะเทือนนะครับคุณก็ล็อกมันนะครับเพราะฉะนั้นแรงจากที่คุณขี่ๆอยู่เนี่ย แทนที่ลงมันจะสูญเสียลงไปที่พื้นนะครับมันจะไปข้างหน้าเป็นส่วนใหญ่ นะครับรถของคุณนะก็จะพุ่งได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องความเร็วนะ ก็ พอขี่สักพักหนึ่งเขาเขาไม่ค่อยล็อกกันละ นะครับแต่มีไว้ก็ดีนะครับมีไว้ก็ดีเพราะว่า บางทีคุณก็ขี่ในเมืองคุณก็ล็อกไปขี่หน้าบ้านพื้นปูนนะครับถ้าเกิดขี่เข้าไปในทุรกันดารนะครับขี่เข้าป่าที่ต้องการ โชคอัพให้มันทำงานนะครับ คุณก็ปลดล็อกนะครับก็จะขี่ได้นุ่มนวลนะครับขี่นุ่มนวลแล้วเข้าโค้งปุ๊บเข้าโค้งเนี่ยแล้วเข้าโค้งนะ การที่โช้คทำงานนะเวลาเข้าโค้งปุ๊บนะโช้คมาทำงานปุ๊บนะมันจะรับโค้งได้ดียิ่งขึ้น นะครับ เวลาเข้าโค้งพอเข้าโค้งปุ๊บอะ พอโช้คยกปุ๊บ มันจะรับโค้งได้ดีอ่าเดี๋ยวให้ดูชุดเกียร์นะครับเป็น Shimano นะครับ Shimano มือนะครับมือเนี่ยมือของ Shimano นะครับสองสองข้างเลย นะครับ แล้วก็ตรงตรงตีน นะครับผมไม่ได้หยาบนะเรียกว่าตีนผีจริงๆนะครับ เป็น Shimano นะครับตัวนี้ ข้างหลังคุมเจ็ดเฟืองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันใหญ่เนี่ยที่ฟันมันเยอะๆเนี่ยนะครับขึ้นเนินขึ้นเขาขึ้นสะพานนะครับใช้แรงน้อย อันเล็ก ฟันน้อยๆ ขี่ใช้แรงเยอะอันนี้ขี่เร็ว นะครับ ข้างในเนี่ย นะครับข้างในนี้เป็นดิสเบรกนะ ดิสเบรกดิสเบรกต่างกับวีเบรกยังไงวีเบรกมันจะเบรกอยู่ตรงนี้ นะครับส่วนดิสเบรกมันเบรกอยู่ตรงนี้ เวลาที่รถคุณขี่ลุยน้ำนะ ขี่ลุยน้ำอ่ะดูด้านนี้นะ เวลาที่เกิดขี่ลุยน้ำดิสเบรกเนี่ย มันไม่โดนน้ำไงแล้วมันแห้งง่ายนะครับระยะเบรกมันดีกว่า นะครับรุ่นใหม่ส่วนใหญ่เป็นดิสเบรกหมดแล้วล่ะวีเบรกหาไม่ค่อยได้แล้วครับ นะครับเนี่ยมันจะระยะเบรกมันดีกว่าดีกว่าวีเบรกเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนดิสเบรกมันจะ ราคามันจะ ค่อนข้างจะแตกต่างจากพวก V brake เยอะนะ แต่ปัจจุบันมันไม่ค่อยละ ดิสเบรกก็ไม่แพงละ นะครับมีปลดเร็วมาให้ปลดเร็วคืออะไรปลดเร็วคือเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะคุณง้างออกพอง้างออกปุ๊บถอดล้อไปเก็บ นะครับเหลือแต่เฟรม นะครับ ข้างหน้าเหมือนกัน เห็นไหมครับ มีปลดเร็วคุณก็ง้างออกถอดล้อหน้าออกนะครับพอถอดล้อหน้าออกปุ๊บ พอคุณถอดล้อหน้าออกปุ๊บเห็นไหม ล้อออกไปนะครับข้างหลังออกข้างหน้าออกเหลือแต่เฟรม นะครับแล้วคุณก็รวบล้อเอาไว้ อันนี้ก็คือจะใส่ท้ายรถคันเล็กๆได้พวก Vios อะไรเงี้ยใส่ใส่ได้สบายๆนะครับ ถ้าเกิดพวก Vios อ่ะคุณถอดแค่ล้อหน้านะครับถอดล้อหน้าออกไป ล้อหลังเก็บไว้เพราะถอดล้อหลังมันถอดยาก แล้วก็เลอะเทอะ นะครับแต่ก็ไม่ยากจากเกินกว่าความเรียนรู้ของการเรียนรู้ของคุณหรอกนะครับ เพียงแค่ล้อหลังเนี่ยคุณใส่เอาไว้นะครับแค่นี้คุณก็ใส่รถได้แล้วนะครับแล้วล้อหน้าคุณก็ถอดแล้วก็รวบวางไว้ด้วยกัน นะครับ มีสองสีนะ ดำแดงนู่น เทาเขียวนะครับอ่าให้ดูรายละเอียดก่อน สำหรับใครสนใจนะครับ ก็มาชมตัวจริงได้ที่โกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ ตอนนี้มีตัวจริง รุ่นใหม่ๆนะครับ ให้ชมอยู่ สองร้อย กว่ารุ่นนะครับ แล้วก็มีสต็อก ให้พร้อม กับท่านมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขและขอให้ความรักคุ้มครองทุกท่านนะครับ รักฉันถีบฉันบ้างนะที่รัก สวัสดีครับ
เพื่อนๆคนไหนสนใจ มาชมตัวจริงได้ ที่โกดังจักรยานน่าถีบ มีจักรยานดีๆให้เลือกมากมาย สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซ้ำจะใช้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และน้องอิ่มเอมจะมารีวิวใหม่นะคะ
มีค่ะ